สวัสดีครับผมชื่อเลครับ วันนี้ผมจะโฆษณา ชื่อฟาร์มยูตุเรครับ คุณภาพเป็นไงบ้างครับ ไว้ ลูกสูงสวยงามเลยครับ คุณภาพ แต่ไม่แตกครับ แข็งแรงดีครับ อยากโพกทุเรียนอยากโพกต้นไม้ใช้สบายเลยครับ เวลามัด มือไม่เจ็บด้วยครับ ใช้สบายเลยครับ เดินลึกเลยครับ เชือก โยนทุเรียนใช้สบายเลยครับ เชือกฟางเนี่ยผมมั่นใจเลยครับ ใช้ดีแน่นอนครับ ขอบคุณครับ ลูกสูงเท่ากันก็เจ้าอื่นครับ ครับวันนี้ปูยานำเสนอชื่อฟางอยู่ทุเรนตาทองคำครับ วันนี้ ผมปลูกไว้ถึงหนึ่งเดือนนะครับชื่อฟาง ไม่หย่อน ไม่หย่อนครับเวลาโคนเชือกไม่แตกเลยครับ ใช้ดีมากครับเชือกฟางมูทุเรนนี่ครับ แข็งแรงดีด้วยครับ ยังไงก็ไม่หย่อนครับอันนี้ผมโผไว้ ยี่สิบโลครับ เวลาโพก เวลาโพก เชือกเชือกไม่แตกครับ เชือกไม่แตก ไม่หย่อนด้วยครับใช้ดีครับ เดินนะครับ อันนี้ผมปลูกว่าลายม้วนเลยครับถึงเดือนนะครับ ถ้า มาหย่อนอยู่ถึงเดินหยอดหยอดประมาณแค่นี้ครับ ผมปลูกไว้ยี่สิบม้วนนะครับยี่สิบโลครับเนี่ย โอเคครับสวัสดีครับ